สวัสดีครับผมน้าแด่มครับ วันนี้ผมมาติดตั้งนะครับโช้คใน All New Fortuner ครับ มาติดตั้งนอกสถานที่นะครับ เรายกเครื่องมือกันมาถึงที่เลยครับ ตอนนี้เราทำการติดตั้งโช้คใหม่เข้าไปในสปริงเดิมนะครับ ดูลักษณะการติดตั้งนะครับ นี่ครับ ช่างกำลังขันล็อกโช้คใหม่นะครับ
47
ทำการขันล็อกโช้คนะครับ โช้คเดิมจะมีขนาดที่เล็กกว่านะครับ แกนโช้คประมาณ 12 นะครับ ตัวใหม่ใส่ไปนี่แกนโช้ค 20 นะครับ ลูกสูบตัวนี้ถึง 46 นะครับ กระบอกอยู่ที่ 52 ครับ เป็น monotube หรือเป็น monogas นั่นเองครับ ลดอาการโคลงนะครับ เวลาเข้าโค้ง แล้วก็ช่วยยึดโครงสร้างของรถนะครับ เพื่อที่ให้คลายตัวได้ช้านะครับ รถจะมีอาการหนึบๆแน่นๆนะครับ เวลาเข้าโค้งแล้วก็วิ่งทางตรงนะครับ ช่วยในรูปเครื่องของลูกคลื่นด้วยนะครับ เวลารถตกลูกคลื่นสูงๆนะครับ กระโดดอะไรเงี้ย มันจะช่วยหลังทำให้รถนั้นควบคุมง่ายนะครับ รถจะไม่เลื้อย ลูกค้าท่านใดที่ใช้ All New Fortuner อยู่นะครับ สนใจที่จะเปลี่ยนโช้คเดิมนะครับ ซึ่งมีกระบอกที่เล็กกว่านะครับ แล้วก็ให้ความนิ่มมากเกินไปนะครับสำหรับคนที่ต้องการสมรรถนะรถที่สูงๆนะครับ ก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่น้าแด่มครับ 081-281-1259 ครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันต่อไปนะครับ